รายการของเราเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกันทุกๆวันอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์นะคะโดยวันนี้จะมีการแจกหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือที่หนึ่งของโลกค่ะแจ็คหม่ากับอาณาจักรอาลีบาบานะคะโดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะหนังสือเล่มนี้จะบอกอะไรบ้างคะน้องทอปัด
ค่ะ ค่ะหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาบอกถึงแจ็คหม่ากับอาลีบาบาที่กลายเป็นหนึ่งของโลกได้นะคะอย่างไรเนี่ยแจ็คหม่าเขาเป็นนักธุรกิจค่ะที่เขา
ค่ะ
อาลีบาบาคืออะไรอาลีบาบาก็คือ เว็บไซต์ที่ขายของทุกอย่างเลยแหละค่ะเป็นธุรกิจที่จะครองโลกแล้วก็จะมีการครองโลกอย่างไรในอนาคตหนังสือเล่มนี้แหละค่ะเขามีคำตอบว่าที่มาที่ไปอย่างไรทำไมแจ็คหม่าเนี่ยถึงร่ำรวยเขามีวิธีคิดวิธีการบริหารอย่างไรสำหรับคุณผู้ชมนะคะถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้ไปเป็นแนวทางสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองก็เข้ามาร่วมตอบคำถามกับเราในวันนี้ค่ะคำถามที่จะถามคุณผู้ชมนะคะการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปหรือว่าเอเซมครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
11 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมด้วยจัดขึ้นที่ประเทศใดโทรเข้ามาตอบคำถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0861264212 0861264212 3 สายแรกเท่านั้นที่จะได้หนังสือเล่มนี้ไปครอบครองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมตอบคำถามกันได้นะคะส่วนคำถามคำตอบเนี่ยนะคะอยู่ในรายการอยู่แล้วเดี๋ยวติดตามกันได้และช่วงท้ายของรายการเรามาเฉลยคำตอบของเราที่วันนี้เราถามคุณผู้ชมไปการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปหรือว่าอาเซมครั้งที่
ค่ะ
11 นะคะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมด้วยจัดขึ้นที่ประเทศใดคำตอบคือประเทศอะไรคะ
ที่ประเทศมองโกเลียค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง
ค่ะ
3 ท่านแรกนะคะได้แก่คุณอวยพรเลิศกุลคุณมนชัยบำรุงและคุณพิสิทธิ์สุวรรณภักดีซึ่งทั้ง 3 ท่านจะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปค่ะที่ 1 ของโลกแจ็คหม่ากับอาณาจักรอาลีบาบาและทางทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปนะคะ